สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 19 เมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรา ประจำวันอังคารที่ 19 เมษายนค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ตอนนี้เรามาฟังกันเลยนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวนะคะ และในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนค่ะ จึงทำให้ด้านตะวันตกของภาคกลางและภาคใต้ตอนบน มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ โดยมีลูกเห็บตกและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือนะคะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังได้แก่จังหวัด แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และตากค่ะ ส่วนภาคกลางก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัด อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ส่วนภาคอื่นๆนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ค่ะ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย